สวัสดีค่ะ ก็มาอยู่กับแสงในเกม Free Fire อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้แสงจะมา เดินธุดงค์แบบไกลๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า ยังไงก็จะพยายามนะคะ โอเค ตรงนู้นมีบ้านคนด้วย แถวนี้น่าจะไม่มีคนนะคะ เพราะว่าค่อนข้างไกลจาก เส้นทางของเครื่องบินนะคะ เฮ้ย ในบ้านมีของ เก็บมา โอเค ออกอย่างนี้ไม่ได้เหรอ ได้แล้ว ติดอีกแล้วอ่ะ วันนี้ก็จะมาค่อนข้างปีกวิเวกนิดนึงนะ <laughs> เพราะว่าไม่อยากเจอคน แสงชอบอยู่คนเดียว บ้านมีของไหม ในบ้านไม่มีของเลยอ่ะ แค่นี้ก็ไม่ให้ คือแสงยังไม่เคยใช้ระเบิดเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าใช้ยังไง เล่นมาหลายครั้งแล้วแต่ก็ยังไม่เคยใช้เลยอ่ะ แสงลงน้ำมาแล้ว แสงลงน้ำมาแล้วจะขึ้นไงเนี่ย โอเคขึ้นได้ อู้ อะไรอ่ะ No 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 เก็บอะไรมา เออกระสุนสไน อันนี้ดีไหมอ่ะ เอาจอกทิ้งไป อันนี้มา ไม่ ทิ้งไม่ได้เหรอ อยากได้AKมากกว่า แป๊บนึงนะ อ๋อ เข้าใจแล้ว เพิ่งเคยเข้าใจว่าเป็นอย่างนี้นี่เอง อันนี้อะไร นี่ก็ AK เหรอ ก็ AK ทั้งหมดเลยนี่นะ อู้อะไรเนี่ย เครื่องร่อน อันนี้แสงอยู่ขอบวงนะ ก็น่าจะเป็นเรื่องดี เพราะว่าน่าจะไม่ค่อยมีคน อันนั้นอะไรอ่ะ อู้เกาะเฮ้ยอะไรอ่ะ แสงไม่เคยใช้อ่ะ นี่คืออะไร อู้ ได้ไม่เยอะเลย แสงก็อยากไปบ้านหลังอื่นอีกแต่ก็กลัวไปไม่ทันอ่ะ ลงก่อนดีกว่า มียาด้วย แสงชอบมากๆเลย เก็บมา ในบ้านนะ ในบ้านไม่มีอะไรเลยอ่ะ แสงยาในกระเป๋าอ่ะ เดี๋ยวเอาที่มาร์กออกก่อน ยาอีกแล้วอ่ะ เก็บไม่ได้แล้วไม่มีกระเป๋า แสงว่าแสงต้องขึ้นไปดูบนโน้นอีกรอบหนึ่งอ่ะ เพราะว่าแสงอยากได้กระเป๋ามากๆเลย ถ้ามีกระเป๋าแสงจะโชคดีมากๆอีก 10% เนี่ยยาแต่แสงใช้ไม่ได้แล้วอ่ะ เก็บไม่ได้ โอเค มีลูกน้อยก็ดี ดีกว่าไม่มีอะไรเลย ตรงนี้จะมีปะ คือแสงอยากได้อ่ะ แสงอยากได้มากๆ เนี่ยเจอยาเยอะเลยอ่ะที่เนี่ย มีไหม ไม่มีเป๋าอ่ะ แสงว่าแสงจะไปละ ไม่แสงยังอยู่ดีกว่า เพราะว่าวงยังไม่บีบ โอ้กระเป๋า ในที่สุดก็เจอกระเป๋า ยอดเยี่ยม เก็บยา เก็บไม่ได้เหรอ ทำไมอ่ะ ยาไม่น่าเต็มนี่ ยังไปดีกว่า แสงจะเก็บยาไปอีก เพราะว่า แสงไม่รู้ว่าจะโดน ใครยิงเมื่อไหร่ ครั้งนี้แสงจะพยายามไม่เจอคน <laughs> เพราะว่าแสงยังมึนอยู่ แสงจะไปอย่างช้าๆ ค่อยๆไป คือถ้าข้างนอกบ้านมีแล้วข้างในบ้านจะไม่ดรอปอะไรเลยใช่ไหมอ่ะ รู้สึกว่ามันจะมีแสงแค่มาปีกวิเวกคนเดียวเนี่ย ออกไม่ได้อีกอ่ะ โอเค แสงจะขึ้นเขาก่อนนะ ข้างบนนี้ท่าน่าจะดี ไม่มีอะไรเลย ทำไมไม่มีอะไรดรอปมั่งเลยอะ อะไรอะ ได้อะไรมา สเปรย์มาทำอะไรอะ อุ้ย วงบีบ เดี๋ยววงบีบ ต้องรีบเข้าวงก่อน วงอยู่ค่อนข้าง แต่ตอนนี้แสงหาทางลงไม่เจอ แสงลงตรงไหนอะ เจอแล้วเจอแล้ว วงบีบแล้วก็ตายแน่ๆ โอเค หวังว่าข้างหน้าจะไม่มีคนนะ วงกำลังจะบีบ ฝั่งโน้นมีคนด้วยอ่ะ โอเค เข้ามาในวงแล้ว นี่เปิดไปแล้วอ่ะ แถวนี้น่าจะเคยมีคนอยู่นะเนี่ย อู้ ตรงไหนอะ ยิงมาจากตรงไหนนะ แป๊บหนึ่ง ดูสิ ใช่ยา คือแสงไม่รู้ว่าเขายิงมาจากตรงไหนอะ ดูในอาคารนี้อะ มาแล้วมาแล้ว แสงเห็นเขาแล้ว เขาอยู่ในนี้ อ่ะ ตายเลยอ่ะ ก็ใครดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ ให้น้องแสงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ